จากเทคโนโลยีสนามแข่งสู่ท้องถนนนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยเลยนะครับ สามารถไปโลดแล่นบนสนามแข่งได้ ระดับโลกนะครับได้แล้วก็จบที่อันดับสวยงามด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Nürburgring Edition นะครับนี่ครับภายในแต่งพิเศษมาด้วยนะครับ ตัวนี้สวยงามน่าใช้นะครับ ราคาถูก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับผมเหมาเป๋าตุงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่มีให้รถยนต์มือสองให้เลือกมากกว่า 300 คันนะครับ จากเทคโนโลยีสู่สนามจากเทคโนโลยีสนามแข่งสู่ท้องถนนนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยเลยนะครับสำหรับรถยนต์ Toyota Altis นะครับที่สามารถไปโลดแล่นบนสนามแข่งได้ ระดับโลกนะครับได้แล้วก็จบที่อันดับสวยงามด้วยนะครับ ก็คือเจ้าตัว Toyota Altis นะครับ 1.8 S S Sport Nürburgring Edition ปี 2016 คันนี้นะครับ คันสีขาวมุกสวยๆ ที่จอดอยู่ข้างๆ ผมนี้นะครับ คันนี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากการแข่งขัน รถยนต์ Nürburgring นะครับที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ก็คือเป็นการแข่งขันรถยนต์ที่ ใช้พละกำลังและใช้ของเครื่องยนต์นะครับที่สูงนะครับ สมรรถนะสูงนะครับก็คือเขาจะแข่งกันแบบ ตลอด 24 ชั่วโมงครับ โดยที่รถไม่ได้พักเลย ก็คือจะแข่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเก็บไปเรื่อยๆ และ ในปี 2014 นะครับโตโยต้าไทยแลนด์โตโยต้าประเทศไทยนี่แหละ ก็คือส่งรถเข้าแข่งขันเข้าร่วมแข่งขันนะครับก็คือเจ้าโตโยต้าอัลติสนะครับ ไปแข่งขันแล้วก็จบที่อันดับ 7 ด้วย เขาจึงได้แรงบันดาลใจแล้วก็สร้างเป็นตัว Nürburgring Edition คันนี้ขึ้นมานะครับ นอกจากชุดแต่งด้านนอกแล้วนะครับ ที่เป็นชุดแต่งพิเศษแล้วนะครับ ก็จะแตกต่างจากตัว S Sport ทั่ว ๆ ไปนะครับ ก็คือตัว S Sport ที่ไม่ใช่ตัว Nürburgring แล้วนะครับ มันจะแตกต่างกันก็คือตัวนี้กระจังหน้าก็จะเป็นแบบสีดำนะครับ เขาเรียกว่าสีดำ Piano Black นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED projector นะครับ มีไฟตัดหมอกไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ล้อแม็กจะเป็นอัลลอยขอบ 17 นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับที่บ่งบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นตัว Nürburgring Edition นะครับนี่ครับก็จะเป็น 24 ชั่วโมงตัว Nürburgring นะครับก็คือเป็นตัวที่อย่างที่บอกไปก็คือการแข่งขันเขาจะแข่งขันกันแบบ 24 ชั่วโมงเลย เหมือนที่เราที่รู้จักกันก็คือเหมือนเลอมัง Circuit ที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับอย่าง ที่บอกไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปว่าก็คือนอกจากจะเป็นชุดแต่งล้อแม็กนะครับสปอยเลอร์นะครับตัวด้านหลังนะครับเขายังออกแบบมาใหม่นะครับตัวนี้เพื่อให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ไม่ใช่ Nürburgring เนี่ย ตัวสปอยเลอร์ข้างด้านหลังเนี่ยมันจะติดอยู่กับตัวฝากระโปรงรถเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมียกขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้เหมือนกับรถแข่งในสนามนะครับ ตัวนี้นี่ครับสวยงามมากๆนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ชุดแต่งรอบคันล้อแม็กนะครับมีมาให้นะก็จะมีตัว S Sport ติดมาเพื่อบ่งบอกความเป็นตัวพิเศษของเขานะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมภายในนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ภายในเขาก็จะเป็นตัวสีดำเลยเพื่อ เพิ่มความสปอร์ตในการ ขับขี่ดีไซน์ออกมาก็จะเป็นสีดำก็จะเป็นด้ายสีแดงนะครับของเบาะนะครับก็จะมีตัว S Sport นะครับปั๊มนะครับอยู่ที่ตรงเป็นลายเบาะที่ลายของเบาะนะครับ ตัวนี้ นี่ ครับ เป็นตัว S Sport เพื่อจะบ่งบอกแล้วก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับด้ายสีแดงนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ส่วนนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ คอนโซลด้านหน้าตัวนี้นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับ แล้วก็มีตัดสีแดงตรงนี้สวยงามแล้วก็จะหุ้มเบาะหุ้มหนังนะครับ ตัวนี้เป็น soft touch เป็นหุ้มหนังมาให้เพื่อเพิ่มความ ดูมีความเป็นหรูหราขึ้นมานะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับหุ้มหนังสีดำด้ายสีแดง แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี paddle shift มาให้นะครับ นี่นะครับ เพื่อความการขับขี่นะครับ ว่า รถเพิ่มเกียร์นะครับแบบว่าเราแบบบางคนนะครับ อยากขับแบบ สปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ ส่วนหน้าจอด้านหน้านะก็จะมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นจอแบบ touch screen นะครับ 7 นิ้วนะครับตัวนี้พร้อมกับกล้องถอยมีมาให้นะครับ เพิ่มความสะดวกและก็ความปลอดภัยในการ ถอยรถนะครับถ้าเกิดว่าแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ดูสวยงามนะครับ เรียบหรูนะครับสำหรับ ภายในของเจ้าตัว Nürburgring นะครับ Edition คันนี้ ส่วนเลขไมล์นะครับ คันนี้ปี 2016 อยู่ที่ 191,566 กิโลนะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็พอประมาณนะครับ รถใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้จากภายในกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมห้องเครื่องดูว่านะครับ ห้องเครื่องของเจ้าตัว Nürburgring เนี่ย ยังสวยงามยังเดิมอยู่ไหมนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าเปิดตัว เป็นป้ายแดงครั้งแรกเนี่ย ตัวนี้เป็นสีขาวมุกราคาอยู่ที่ประมาณ 900,000 น่าจะประมาณ 959,000 ประมาณนี้นะครับ ตกมาเป็นมือสองแล้วจะเหลือประมาณเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนเดี๋ยวผมแจ้งนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ เสียงเครื่องยนต์ยังเงียบๆนิ่มๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้เงียบมากนะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ น็อตต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับน็อตคานนะครับต่างๆนะครับ ยังเป็นน็อตเดิมๆนะครับ จากโรงงานไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะนะครับ ส่วนใต้ฝากระโปรงครับไม่ว่าจะเป็น ซีโคนนะครับ ตรงนี้นะครับ ยังเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับ รถเดิมรถสวยนะครับ เป็นตัวพิเศษด้วยนะครับ อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ เปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่สีขาวมุกอยู่ที่ประมาณ 959,000 บาท ตกมาเป็นมือ 2 คันนี้อยู่จะเหลือแค่นะครับ 499,000 บาทเท่านั้นเอง เป็นตัว โตโยต้า Altis นะครับ 1.8 S นะครับ S Sport Nürburgring Edition ปี 2016 สีขาวมุกคันนี้ได้ชุดแต่งรอบคันนะครับ ตัวพิเศษมาเลยนะครับ แล้วก็ภายในแต่งพิเศษมาด้วยนะครับ ตัวนี้สวยงามน่าใช้นะครับ ราคาถูกอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นรถที่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นรถที่ผลิตจากสายพานลำเลียงที่ลงที่ประเทศไทยนะครับ ประกอบขึ้นที่ประเทศไทย แล้วก็ จอดขายนำไปแข่งในสนามแข่งไม่ได้แต่งมาเพื่อแบบ ผลิตมาโดยเป็นรถแข่งโดยเฉพาะนะครับ แต่ตัวนี้เขานำไปแข่งแล้วก็จบอันดับที่ 7 มาด้วย เพราะฉะนั้นนะครับคุณถึงบ่งบอกว่าความอึดความทนนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Altis เนี่ยมีมาให้แน่นอนสำหรับท่านที่ต้องการรถที่1ละ มีความประหยัด 2 มีความอยากได้ประหยัดแต่เครื่องแรงนะครับ108 1,800 ซีซี141 แรงม้าเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยล่ะในขนาดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความทนทานอึดทนทานด้วยนะครับ ถ้าไม่อึดไม่ทนจริงนะครับ ไม่ผ่านการแข่งขันนูเบิร์กลิงมาได้นะครับ เพราะเขาแข่งขันกันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และก็นะครับอะไหล่หาง่ายมากๆสำหรับเจ้า Toyota Altis คันนี้นะครับ บอกเลยว่าราคา 499,000 บาทเนี่ยคุ้มมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นรถเดิมรถสวยจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีรอยแกะแค่เงาแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัว 1.8 Altis Nürburgring นะครับ Edition คันนี้สีขาวมุกด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อหรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0956122359 ผมเหมาเป้าตุงรอรับสาย หรือท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะโทรคุย สามารถ add ไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยเป็น ID ด้วยนะครับเมมเบอร์ขึ้นไปเหมาเป๋าตุงมันจะขึ้นไลน์มาทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากที่ท่านติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ผมเหมาเป๋าตุงจะพาท่านผู้ชมไปชมรถอะไรนั้น รอติดตามรับชมแล้วอย่าลืมนะฮะกดติดตามกด Subscribe ช่องรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเรา ชาวมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีด้วย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ